มารับพระอาจารย์ปรีชากำลังธุดงค์อยู่นะท่านผู้ชม ธุดงค์จากอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม มุ่งหน้าไปตามถนนริมโขงขึ้นเหนือไปบ้านแพง แต่ว่ายังไม่รู้จุดประสงค์ ยังไม่รู้จุดหมายปลายทางนะฮะ วันนี้เช้านี้เรามาใส่บาตร ดักใส่บาตรพระอาจารย์ปรีชา ก็เดินสองคนกับพี่มานพ เมื่อปีที่แล้วพี่มานพก็เดินตามพระอาจารย์ปรีชาอยู่ วันนี้เราจะมานมัสการนิมนต์ท่านไปฉันภัตตาหาร เตรียมภัตตาหารมาถวายที่ริมทางนะครับ เวลา 7 โมงกว่า นมัสการพระอาจารย์ นิมนต์รับบิณฑบาตที่ศาลาข้างหน้านะครับอาจารย์ สวัสดีพี่มานพ สวัสดีครับ <laughs> พี่มานพมา สบายดี <laughs> โอ้โห วันนี้สัมภาระเตรียม แสดงว่าวันนี้ไปไกล
ไปเรื่อยๆ พระอาจารย์บอก
ไปเรื่อยๆ พระอาจารย์บอก สาธุครับ <coughs> ก็ผู้ที่ได้เดินตามครูบาอาจารย์เป็นครั้งที่สอง วันนี้ไปเรื่อยๆ ชีวิตที่ถ้าคนไม่ทำก็ไม่รู้อีกเนาะ เพราะว่าสิ่งที่เราได้มาสัมผัสหลายๆ ครั้งหลายๆ คราวจะเข้าใจ วันนี้พระอาจารย์ปรีชาท่านก็ไม่ได้ใส่รองเท้าเหมือนเดิมครับ พี่มานพวันนี้ไม่ใส่รองเท้า แต่ว่ายังปลดวางนิดหนึ่ง วันนี้เอาแค่ถุงเท้าพอนะครับ ไม่ได้ใส่รองเท้า นี่เป็นสัมภาระที่จะต้องเตรียมแต่ละคนนะครับ ที่ศาลานะครับ เดินช่วงเช้า ถนนลาดยางก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เราอยู่อำเภอโพนสวรรค์นะครับ อันนี้ห่างจากนี้มาประมาณก็น่าจะประมาณสัก 40 กว่ากิโลได้ ที่เส้นทางริมโขง มุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือ จากนี้ไปก็จะเป็นอำเภอบ้านแพง แล้วก็ไปทางบึงกาฬนะฮะ ถึงแล้วครับ ศาลาที่พักผู้โดยสาร จุดที่เราได้เตรียมภัตตาหารถวายพระอาจารย์วันนี้ ครูบาไก่ก็ยังไม่ได้เดินนะครับวันนี้ ปีนี้ แล้วก็ส่วนครูบาอ้วนก็จะไปเดินกับพระอาจารย์จรัญ อนังคโนที่สถานธรรมบ้านดงยาง เราอยู่หลักกิโลเมตรที่ 257 ฮะ นี่ห่างจากอำเภอท่าอุเทนไป 28 กิโลนะฮะ นครพนม 57 แล้วก็มุ่งหน้าทางเหนือ อันนี้เราเดินย้อนสวนทาง
ไหวกันนะนอนยาก
เร็ว
เออ แบบ อันนั้นนะ อันตัวเหลือก็ได้ ห้องท่านก็ได้ ห้องเฮาก็ได้ ห้องมา
ห้องเฮาก็จะบ่ได้เก็บ
ยังบ่คล่องอยู่ เตรียมเสือ
หัวหน้าปูทุกคน
เอาน้ำให้พระอาจารย์ล้างไม้ล้างมือเลยลูก น้ำในแกงเอาน้ำไว้ให้ท่านล้าง
ศาลา
เอามนุษย์ไม่เอา
นี่กำลังเตรียม
พี่นพ พี่นพอะ
ถวายภัตตาหารเช้า
ไปให้นัดดูหน่อย
นัด นัด
นัดจ๋าได้บุญด้วยกันเด้อ
โอ้ โมทนาบุญนำเด้อ ขอบุญด้วยเด้อ
มาไม่ทันรอพร้อมกัน
จ้ะ ได้เหมือนเดิม ไม่ใช่
อันนี้แบบ นอกกล้องเพราะเราไม่กล้องเรา
ตาม
เออ
คุยกัน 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 การนี้
อันนี้ก็เป็นบาทนะครับ
นะ
เป็นบาทแล้วก็ไม่ได้ให้ เรื่อง
คุณแม่เราได้จะเขียนถวายนะ พ่อทางโน้น
ถวายถวายแม่ชีบอก
จะเขียนถวายพระอาจารย์
อ๋อพระอาจารย์
ถวายพระอาจารย์
ที่เราเด็ก
ไปพระเจ้าจะเป็นที่เจ้า
ยังเรียกเตือนไม่ใหญ่
เราจะ
อ๋อเจ้าก็เลย
เขาบอกให้ซื่อ
ขอภาชนะมา
ๆเราก็ได้แล้ว
ใส่ ขันเปล่า
ตามที่นั่ง
ขันเปล่าแล้วขันเปล่าไม่มีมาเอาของมา
ชนกล้อง
เป็นไง
อาจจะติด
ประเคนพร้อมกันทีเดียวแล้วจะได้ให้อาจารย์พิจารณา
ติดกันแล้วก็จะ
ชนกันนะฮะ
ติดกันติดกัน
ของติดกันของติดกันก็ ทุกคนอนุโมทนาสาธุบุญอธิษฐานจิตเออบุญกุศลเกิดขึ้นแล้วก็ ขออนุโมทนาจากประเคนสาธุ
มาเก็บข้าว
นี่นะ
อยู่ในขันนี้แล้ว
สัมพันธ์กันก็ได้ไปเจอกันดีกับพระอาจารย์ของอาจารย์ดี
น้ำไฟมา
พระอาจารย์ก็ ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จก็เดินข้ามไปฝั่งโน้นเพื่อที่จะเดิน ย้อนสอนไปโน่นนะครับท่านผู้ชม ได้คุยกับพระอาจารย์นะครับว่า ท่านยังไม่มีจุดหมายปลายทางที่ แน่นอนนะครับ แต่ว่าจะเดินเลาะ ถนนสาย ชายแดนไทยสปป.ลาวไปเรื่อยๆ อาจจะสิ้นสุดที่ตรงไหนก็ยัง ไม่ได้กำหนดไว้นะครับ ไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดตามเหตุตามปัจจัยอยู่ที่ว่าธาตุขันธ์ ท่านจะ เป็นอย่างไรนะอันนี้พี่มานพก็กำลังเดินตามอยู่ เดี๋ยวท่านสักครู่ท่านคงข้ามไป ก็ จะเดินตามเส้นภาคเหนือ คาดว่าวันนี้คงจะถึงวัดสว่างวัฒนารามที่ ตำบลนาพระชัย อำเภอบ้านแพงนะครับ คาดว่านะครับผ่านจากนี้ไปประมาณ13 กิโล นะครับได้นมัสการ อาจารย์แล้วนะครับ ก็ท่านจุดประสงค์ท่านก็จะไปเผยแผ่ธรรม ตามข้อวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์ ตามที่ ประสงค์เหมือนสมัยพุทธกาลนะครับท่านผู้ชม ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่านด้วยนะครับ เดินไปเหมือนกันนะครับแป๊บเดียวเอง ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ ติดตามชมนะครับ ไม่รู้ปีนี้แอดมินจะได้มีโอกาสได้ ไปอุปถัมภ์อุปถากท่านหรือเปล่านะครับอยู่ที่บุญภาวาสนา นะครับก็วันนี้ได้มาถวายภัตตาหารเช้าท่านก็ ขออนุโมทนาบุญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับลาท่านผู้ชมท่านนี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับในช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้นะครับช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้เผยแผ่ คุณงามความดีข้อวัดปฏิบัติของครูบาอาจารย์นะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับสวัสดีครับ